สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการประวัติศาสตร์นอกรอบอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลสำคัญ ที่ชาวจีนเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน นั่นก็คือจูกัดเหลียง หรือที่รู้จักในชื่อ Zhuge Liang ครับ ถ้าใครเคยอ่านนิยายสามก๊กหรือดูละครเรื่องนี้ คงจะรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีแน่นอน แต่วันนี้เราจะมาแยกแยะกันว่า อะไรคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ และอะไรคือตำนานหรือเรื่องแต่งที่ถูกสร้างขึ้นมาภายหลัง เริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาของจูกัดเหลียงก่อนนะครับ ท่านเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งแปดหนึ่ง ที่เมืองหยางตู มณฑลซานตง ในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จีนกำลังเกิดความวุ่นวาย และแตกแยกเป็นหลายฝ่าย จูกัดเหลียงมาจากตระกูลขุนนางที่มีชื่อเสียง แต่พ่อของท่านเสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเด็ก ท่านจึงถูกเลี้ยงดูโดยลุงของท่าน ชื่อจูกัดหยวน ซึ่งเป็นข้าราชการในราชสำนัก ตอนเด็กจูกัดเหลียงเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก โดยเฉพาะหนังสือเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการทหารและการเมืองการปกครอง ท่านศึกษาผลงานของนักยุทธศาสตร์โบราณหลายท่าน รวมถึงซุนวู ผู้เขียนหนังสือพิชัยสงคราม หลังจากที่ลุงของท่านเสียชีวิต จูกัดเหลียงก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองหลงจง ในมณฑลหูเป่ย ซึ่งปัจจุบันคือมณฑลหูเป่ยนั่นเอง ที่นั่นท่านใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรธรรมดา และใช้เวลาไปกับการศึกษาหาความรู้ ในช่วงนั้นจีนกำลังแบ่งแยกเป็นสามอาณาจักรหลัก คือเหวย ซึ่งมีเจ้าโจโฉเป็นผู้นำ อู ซึ่งมีซุนกวนเป็นผู้นำ และชู ซึ่งยังไม่ได้ก่อตั้งขึ้นในตอนนั้นนะครับ แต่มีหลิวเป่ยเป็นผู้นำฝ่ายที่พยายามจะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของจูกัดเหลียง เกิดขึ้นในปี สองศูนย์เจ็ด เมื่อหลิวเป่ยได้รับคำแนะนำจากที่ปรึกษาของท่าน ให้ไปเชิญจูกัดเหลียงมาช่วยงาน เรื่องราวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเรื่องหนึ่ง คือการที่หลิวเป่ยไปเยี่ยมจูกัดเหลียงที่กระท่อมของท่านถึง สาม ครั้ง ก่อนที่จูกัดเหลียงจะยอมออกมาช่วยงาน เรื่องนี้เรียกว่า สามที่ไปเยี่ยมกระท่อม หรือซานกูเหมาหลู่ตามภาษาจีน ในการพบกันครั้งที่ สาม จูกัดเหลียงได้นำเสนอแผนยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าลองจงเต้า หรือแผนแบ่งแยกแผ่นดินเป็น สาม ส่วน โดยแนะนำให้หลิวเป่ยยึดครองดินแดนในมณฑลเซอฉวน และหูเป่ยเป็นฐานที่มั่น จากนั้นรอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อขยายอิทธิพลไปทางเหนือและทางตะวันออก เรื่องนี้บันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์สามก๊กที่เขียนโดยเฉินโช ซึ่งเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แม้ว่าบางรายละเอียดอาจถูกเพิ่มเติมหรือตกแต่งในภายหลังก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือ จูกัดเหลียงได้กลายเป็นที่ปรึกษาหลักของหลิวเป่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่จูกัดเหลียงมีส่วนร่วมอย่างมาก คือสงครามหน้าผาแดงในปี สองศูนย์แปด เจ้าโจโฉนำกองทัพขนาดใหญ่มาโจมตีฝ่ายของซุนกวนและหลิวเป่ ในตอนนั้นสองฝ่ายนี้ร่วมมือกันเพื่อต่อต้านเจ้าโจโฉ จูกัดเหลียงได้รับหน้าที่เป็นทูตไปเจรจากับฝ่ายอูเพื่อสร้างพันธมิตร และในที่สุดก็สามารถโน้มน้าวให้ซุนกวนตัดสินใจร่วมมือกับหลิวเป่ได้ ในนิยายสามก๊กของหล่อกวนจง มีการเล่าถึงบทบาทของจูกัดเหลียงในสงครามหน้าผาแดง อย่างโออาตระการตามาก เช่นการที่ท่านใช้กลยุทธ์ยืมลูกธนู การบงการให้เจ้าโจโฉฆ่าแม่ทัพของตัวเอง และที่โด่งดังที่สุดคือการเรียกลมตะวันออกมาช่วยในการเผาเรือของเจ้าโจโฉ แต่ในความเป็นจริงตามบันทึกประวัติศาสตร์ กลยุทธ์หลักในการเผาเรือของเจ้าโจโฉ นั้นเป็นความคิดของโจอยู่ แม่ทัพฝ่ายอู ไม่ใช่จูกัดเหลียง และเรื่องการเรียกลมก็เป็นเรื่องแต่งที่ไม่มีในประวัติศาสตร์จริง หลังจากสงครามหน้าผาแดง หลิวเป่ได้ยึดครองดินแดงในมณฑลหูเป่ยและเซอฉวน ตามแผนที่จูกัดเหลียงวางไว้ ในปี สองหนึ่งหนึ่ง หลิวเป่ยึดครองเซอฉวนได้สำเร็จ จูกัดเหลียงได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาบดี และมีบทบาทสำคัญในการบริหารราชการ ท่านได้จัดระเบียบกฎหมาย ปรับปรุงระบบภาษี และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชนเผ่าต่างๆ ในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ในปี สองหนึ่งเก้า เจ้าโจโฉเสียชีวิต และบุตรชายของท่านคือโจพี่ ได้บังคับให้จักรพรรดิฮั่นสละราชสมบัติ และสถาปนาอาณาจักรเหวยขึ้นมา เพื่อเป็นการตอบโต้ หลิวเป่จึงประกาศตัวเป็นจักรพรรดิและสถาปนาอาณาจักรชูขึ้นในปี สองสองหนึ่ง โดยอ้างว่าเป็นผู้สืบทอดที่ถูกต้องของราชวงศ์ฮั่น จูกัดเหลียงได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาบดี หรือนายกรัฐมนตรี เสนาบดีใหญ่นั่นเอง แต่แล้วหลิวเป่ก็ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในปี สองสองสอง ท่านตัดสินใจยกทัพไปโจมตีอาณาจักรอู เพื่อแก้แค้นให้กับน้องชายของท่านคือกวนอู่ที่ถูกฆ่าตาย แต่แคมเปญทางการทหารครั้งนี้ล้มเหลวอย่างย่อยยับ หลิวเป่แพ้สงครามอย่างหนักในยุทธการที่เมืองอีหลิง และต้องหนีกลับไปยังเมืองไบตี้ชิง ท่านเจ็บป่วยและเสียชีวิตในปีถัดมา ก่อนตายท่านได้มอบหมายให้จูกัดเหลียงดูแลบุตรชายของท่านคือหลิวซานที่ยังเด็กอยู่ จากนั้นจูกัดเหลียงก็กลายเป็นผู้นำที่แท้จริงของอาณาจักรชู แม้ว่าหลิวซานจะเป็นจักรพรรดิตามชื่อก็ตาม ท่านได้ใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการฟื้นฟูอาณาจักรหลังจากความพ่ายแพ้ในยุทธการอีหลิง ท่านได้สร้างความสงบสุขกับอาณาจักรอู และเปลี่ยนจุดสนใจไปทางการโจมตีอาณาจักรเหวยแทน ระหว่างปี สองสองหก ถึง สองสามสี่ จูกัดเหลียงได้นำทัพออกเหนือเพื่อโจมตีอาณาจักรเหวยถึง ห้า ครั้ง ซึ่งเรียกว่าการยกทัพเหนือ ห้า ครั้ง การยกทัพเหนือเหล่านี้มีทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้ จูกัดเหลียงได้พบกับคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจคือซื่อหมาอี้ แม่ทัพฝ่ายเหวย ทั้งสองต่างใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการต่อสู้กัน ในนิยายสามก๊กมีการเล่าเรื่องราวการดวลปัญญาระหว่างจูกัดเหลียง กับซื่อหมาอี้อย่างน่าตื่นเต้นมากมาย แต่ในความเป็นจริง ตามบันทึกประวัติศาสตร์แล้ว ซื่อหมาอี้ไม่ได้มีบทบาทมากมายอย่างที่ปรากฏในนิยาย และการต่อสู้ระหว่างสองฝ่าย ส่วนใหญ่เป็นการรบแบบยืดเยื้อและระมัดระวัง หนึ่งในกลยุทธ์ที่โด่งดังของจูกัดเหลียง คือการใช้เกวียนลำเลียงอัตโนมัติ ที่เรียกว่ามู่หนิวเหลียวหมา หรือวัวไหลและม้าไหล ซึ่งเป็นเกวียนที่สามารถเคลื่อนที่ได้เองโดยไม่ต้องใช้สัตว์ลาก แม้ว่าเราจะไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดว่ามันทำงานอย่างไร แต่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามันน่าจะเป็นเกวียนที่มีระบบเกียร์หรือกลไกพิเศษ ที่ทำให้มันเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นในภูมิประเทศที่ขรุขระ นอกจากนี้จูกัดเหลียงยังได้คิดค้นอาวุธหลายชนิด รวมถึงหน้าไม้ที่ปล่อยลูกศรได้หลายดอกพร้อมกัน การยกทัพเหนือครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี สองสามสี่ จูกัดเหลียงตั้งค่ายที่ที่ราบอูจาง และเตรียมที่จะทำการโจมตีครั้งใหญ่ แต่ท่านเจ็บป่วยหนักระหว่างการยกทัพ ในนิยายสามก๊กมีฉากโด่งดังมากคือ การที่จูกัดเหลียงพยายามยืดอายุขัยของตัวเอง ด้วยวิธีกรรมเวทมนต์ที่เรียกว่าการภาวนาไฟเจ็ดดาว แต่ถูกรบกวนและล้มเหลว อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่มีในบันทึกประวัติศาสตร์จริง
ในความเป็นจริง จูกัดเหลียงเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาที่ค่ายทหารอู่จ้างในปี สองสามสี่ ขณะอายุได้เพียง ห้าสิบสี่ ปี ก่อนตายท่านได้เขียนหนังสือถึงหลิวสาร และได้จัดการให้กองทัพถอนกลับอย่างเป็นระเบียบ โดยไม่ให้ฝ่ายเหวยรู้ว่าท่านเสียชีวิตแล้ว มีเรื่องเล่าว่าท่านได้สั่งให้ทำหุ่นจำลองของท่านขึ้นมา และวางไว้ในค่าย เพื่อหลอกให้ฝ่ายศัตรูคิดว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ ส่วนศพของท่านถูกลำเลียงกลับไปอย่างลับๆ หลังจากจูกัดเหลียงเสียชีวิต อาณาจักรชูก็เริ่มอ่อนแอลง เพราะไม่มีผู้นำที่มีความสามารถเทียบเท่าท่าน ในที่สุด อาณาจักรชูก็ล่มสลาย และถูกอาณาจักรเหวยยึดครองในปี สองหกสาม ซึ่งเป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปี หลังจากจูกัดเหลียงเสียชีวิต สามอาณาจักรสุดท้ายก็รวมกลับเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ราชวงศ์จิ้นในปี สองแปดศูนย์ ตอนนี้เรามาดูกันว่าอะไรคือตำนานและความเชื่อท้องถิ่นเกี่ยวกับจูกัดเหลียงบ้าง สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือ นิยายสามก๊กของหล่อกวนจง ที่เขียนในศตวรรษที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นเวลาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีหลังจากเหตุการณ์จริง นิยายเรื่องนี้ได้ทำให้จูกัดเหลียงกลายเป็นบุคคลที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ เกือบจะเท่ากับเทพเจ้า ในนิยายท่านสามารถคาดการณ์อนาคตได้ เรียกลมเรียกฝนได้ และใช้กลอุบายที่ซับซ้อนและอัศจรรย์มากมาย หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องกลเมืองว่างหรือเมืองไร้ทหาร ซึ่งเล่าว่าเมื่อจูกัดเหลียงอยู่ในเมืองที่มีทหารน้อยมาก และกองทัพของซือมาอี้กำลังจะมาถึง ท่านจึงสั่งให้เปิดประตูเมืองทั้งหมด แล้วท่านนั่งบรรเลงพิณบนกำแพงเมืองอย่างสงบ เมื่อซือมาอี้เห็นเช่นนี้ ก็สงสัยว่าเป็นกับดัก จึงสั่งให้ทหารถอยกลับไป เรื่องนี้ไม่มีในบันทึกประวัติศาสตร์จริง แต่กลายเป็นตำนานที่คนจีนรู้จักกันดีมาก อีกเรื่องหนึ่งคือ การที่จูกัดเหลียงสามารถควบคุมหุ่นไม้ที่เรียกว่ามู่เหนียว ให้สามารถต่อสู้ได้ ในนิยายมีฉากที่ท่านใช้หุ่นไม้เหล่านี้ ไปจับแม่ทัพของฝ่ายศัตรูที่ชื่อเม่งหัวได้ถึง เจ็ด ครั้ง และปล่อยให้หนีไปทุกครั้ง เพื่อให้เกิดความประทับใจ จนในที่สุดเม่งหัวก็ยอมจำนนด้วยความเต็มใจ เรื่องนี้มีบันทึกบางส่วนในประวัติศาสตร์จริง ว่าจูกัดเหลียงเคยปราบปรามชนเผ่าในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ แต่รายละเอียดเกี่ยวกับการจับ เจ็ด ครั้ง ปล่อย เจ็ด ครั้งนั้น น่าจะเป็นเรื่องแต่ง นอกจากในนิยายสามก๊กแล้ว ยังมีตำนานท้องถิ่นมากมายในจีน ที่เกี่ยวกับจูกัดเหลียง โดยเฉพาะในมณฑลสฉวน ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของอาณาจักรชู ผู้คนในพื้นที่นี้เคารพนับถือจูกัดเหลียงมาก และมีวัดหลายแห่งที่สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนท่าน วัดที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ หอเจียงวู่ หรือหออนุสรณ์จูกัดเหลียงที่เมืองเฉิงตู ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง และยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน มีความเชื่อในหมู่ชาวบ้านว่า จูกัดเหลียงเป็นนักโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์ที่ยอดเยี่ยม ท่านสามารถอ่านดวงชะตาของผู้คน และทำนายเหตุการณ์ในอนาคตได้ มีตำนานเล่าว่าท่านได้เขียนหนังสือพยากรณ์หลายเล่ม รวมถึงหนังสือที่ชื่อมาเฉินเหลียงซ่าน หรือกลเลิศของมาเฉิน ซึ่งกล่าวกันว่าบรรจุกลยุทธ์ทางทหารและเวทมนต์อันลึกลับ แต่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า หนังสือเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นในยุคหลัง และแอบอ้างว่าเป็นผลงานของจูกัดเหลียง ในวัฒนธรรมจีน จูกัดเหลียงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของภูมิปัญญา ความภักดี และความซื่อสัตย์ ท่านถูกยกย่องว่าเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดี ที่อุทิศตนเพื่อประเทศชาติและเจ้านายของท่านอย่างเต็มที่ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย และท้ายที่สุดก็ไม่ได้บรรลุเป้าหมายในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น แต่ความพยายามและความตั้งใจของท่านก็ยังคงได้รับการเคารพนับถือ มีหนังสือที่มีชื่อเสียงเล่มหนึ่งที่ถือว่าเป็นผลงานของจูกัดเหลียง คือ ฉูซือเปี่ยว หรือบทพิโรธครั้งออกศึก ซึ่งเป็นคำปราศัยที่ท่านเขียนถึงจักรพรรดิหลิวสาร ก่อนจะยกทัพเหนือครั้งสุดท้าย ในบทความนี้ท่านได้แสดงความภักดีและความตั้งใจที่จะทำให้เป้าหมายของหลิวเป่สำเร็จ เอกสารฉบับนี้มีอยู่จริงในบันทึกประวัติศาสตร์ และถือเป็นหนึ่งในงานเขียนที่งดงามที่สุดในวรรณคดีจีน นอกจากนี้ยังมีตำนานเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่จูกัดเหลียงคิดค้นขึ้น เช่น ขนมจีบที่เรียกว่ามันโถ ซึ่งตำนานบอกว่าท่านได้คิดค้นขึ้นระหว่างการยกทัพไปทางใต้ เพื่อเป็นเครื่องบูชาแทนหัวคน ในสมัยโบราณ ชนเผ่าบางกลุ่มมีประเพณีการบูชาด้วยหัวคน แต่จูกัดเหลียงไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ จึงสร้างขนมที่มีรูปร่างคล้ายหัวคนขึ้นมาแทน เรื่องนี้อาจเป็นตำนานมากกว่าความจริง แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเคารพที่ผู้คนมีต่อท่าน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ ภาพลักษณ์ของจูกัดเหลียงในศิลปะและวัฒนธรรมจีน ท่านมักถูกวาดภาพให้ถือพัดขนนกที่ทำด้วยขนนกกระเรียน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนักปราชญ์และนักยุทธศาสตร์ ท่านมักสวมหมวกที่เรียกว่า ลุนจินจิน ซึ่งเป็นหมวกของนักปราชญ์สมัยโบราณ ภาพลักษณ์นี้มาจากคำบรรยายในนิยายสามก๊ก และได้กลายเป็นภาพที่คนจีนทุกคนรู้จักเมื่อพูดถึงจูกัดเหลียง ในปัจจุบัน จูกัดเหลียงยังคงเป็นบุคคลที่ได้รับความนิยมในวัฒนธรรมสมัยใหม่ มีภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ เกม และการ์ตูนมากมายที่นำเสนอเรื่องราวของท่าน แต่ละผลงานก็จะตีความและนำเสนอตัวละครของท่านแตกต่างกันไป บางเรื่องยึดติดกับประวัติศาสตร์มากกว่า ในขณะที่บางเรื่องก็เน้นไปที่ความบันเทิงและความมหัศจรรย์มากกว่า สำหรับนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ การประเมินจูกัดเหลียงนั้นมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านบวกคือ ท่านเป็นนักการเมืองและนักยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถอย่างแท้จริง ท่านสามารถรักษาอาณาจักรชูให้คงอยู่ได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เมื่ออาณาจักรมีทรัพยากรน้อยกว่าคู่แข่งมาก ท่านเป็นผู้บริหารที่ดี สามารถจัดการระบบราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นที่รักของประชาชน ด้านลบคือ บางนักประวัติศาสตร์เห็นว่า ท่านอาจจะมีความทะเยอทะยานเกินไป การยกทัพเหนือ ห้า ครั้งใช้ทรัพยากรของอาณาจักรชูมากเกินไป และท้ายที่สุดก็ไม่ประสบความสำเร็จ บางคนเห็นว่าถ้าจูกัดเหลียงเน้นการรักษาเสถียรภาพ และพัฒนาอาณาจักรภายในมากกว่าการขยายดินแดน อาณาจักรชูอาจจะคงอยู่ได้นานกว่านี้ แต่ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าจูกัดเหลียงมีความผูกพันกับคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับหลิวเป่ในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ท่านจึงไม่อาจละทิ้งภารกิจนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ ทัศนคติของคนจีนต่อความล้มเหลว ในวัฒนธรรมจีน ความพยายามและความตั้งใจ มักจะได้รับการเคารพนับถือมากกว่าผลลัพธ์ที่สำเร็จ จูกัดเหลียงได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุเป้าหมายของท่าน แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด แต่ความภักดีและความอุทิศตนของท่านก็ยังคงได้รับการยกย่อง สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในบทกวีมากมาย และวรรณคดีที่เขียนเกี่ยวกับท่าน บทกวีที่มีชื่อเสียงมากบทหนึ่งเกี่ยวกับจูกัดเหลียง เขียนโดยกวีในสมัยราชวงศ์ถังชื่อดู้ฟู บทกวีเรื่องฉูซือเปี่ยว หรือบทพิโรธครั้งออกศึก แสดงความเห็นอกเห็นใจต่อความพยายามของจูกัดเหลียง และแสดงความเสียใจที่ท่านไม่ได้มีโอกาสเห็นความสำเร็จของแผนการของท่าน บทกวีนี้กลายเป็นบทกวีที่มีชื่อเสียงที่สุดในวรรณคดีจีน
จูกัดเหลียงยังมีอิทธิพลต่อการคิดทางทหารและการเมืองในจีนมาจนถึงปัจจุบัน หนังสือเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่มีชื่อเสียงหลายเล่ม ได้อ้างถึงผลงานและความคิดของท่าน นักธุรกิจและนักการเมืองในจีน มักจะศึกษาเรื่องราวของท่าน เพื่อหาแรงบันดาลใจและบทเรียน ความสามารถในการวางแผนระยะยาว การจัดการทรัพยากรที่มีจำกัด และการสร้างพันธมิตร เป็นสิ่งที่คนยุคใหม่ยังคงศึกษากันอยู่ มีสำนวนจีนหลายสำนวนที่มาจากเรื่องราวของจูกัดเหลียง เช่น ซานกูเหมาหลู่ หมายถึงการที่ต้องขอร้องใครสักคนหลายครั้ง ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือ หรือกลเมืองว่าง หมายถึงการใช้กลอุบายที่กล้าหาญแต่มีความเสี่ยงสูง สำนวนเหล่านี้ยังคงใช้กันอยู่ในภาษาจีนปัจจุบัน สุดท้ายนี้เรื่องราวของจูกัดเหลียงสอนให้เราหลายสิ่ง หนึ่ง คือ ความสำคัญของความภักดีและความรับผิดชอบ จูกัดเหลียงได้ทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตของท่าน เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ท่านให้คำมั่นสัญญาไว้ สอง คือ ความสำคัญของการวางแผนและการคิดเชิงยุทธศาสตร์ จูกัดเหลียงไม่ใช่แค่นักรบที่ดี แต่เป็นนักคิดที่สามารถมองเห็นภาพใหญ่ และวางแผนระยะยาว สาม คือ ความสำคัญของคุณธรรมในการเป็นผู้นำ ท่านเป็นที่รักและเคารพของทั้งเพื่อนร่วมงานและประชาชน เพราะท่านมีความซื่อสัตย์และความยุติธรรม การแยกแยะระหว่างเรื่องจริงและเรื่องแต่งในประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่สำคัญ ในกรณีของจูกัดเหลียง เรื่องจริงก็น่าประทับใจพอๆกับเรื่องแต่งแล้ว ท่านเป็นคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริง และมีอิทธิพลอย่างมากต่อประวัติศาสตร์จีน แม้ว่าท่านจะไม่สามารถเรียกลมหรือใช้เวทมนต์ได้จริงก็ตาม แต่ความสามารถทางด้านกลยุทธ์และการบริหารของท่านก็เป็นสิ่งที่พิเศษมากพอแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมท่านจึงได้รับการจดจำและเคารพนับถือมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากเวลาผ่านไปเกือบ สองพัน ปีแล้วครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับจูกัดเหลียงทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์จริงและตำนาน หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้ความรู้และความเข้าใจที่มากขึ้น เกี่ยวกับบุคคลสำคัญคนนี้ในประวัติศาสตร์จีนครับ ขอบคุณที่รับฟังรายการประวัติศาสตร์นอกรอบในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ